แม้แดดตอนเช้าจะร้อนแค่ไหน ทุกโรงเรียนจะมีพื้นที่ที่ผู้ใหญ่เชื่อว่า มันคือสถานที่บ่มเพาะเยาวชนให้มีวินัย มีความอดทน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ สถานที่แห่งนั้นคือบริเวณหน้าเสาธงตอน 8 โมงเช้า นี่คือเรื่องอัศจรรย์ของเหล่ามนุษย์หน้าเสาธง มนุษย์กลุ่มที่หนึ่ง มนุษย์เด็กนักเรียน มนุษย์เล็กๆเหล่านี้ลืมตาดูโลกได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องจากครอบครัวเพื่อมารับแดดบริสุทธิ์อย่างพร้อมเพรียง เช้านี้แดดแรงกำลังดี ยิ่งกระตุ้นให้นักเรียนส่งสัญญาณกายภาพต่อกัน
ผมรักกิจกรรมหน้าเสาธงครับ วันนี้อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส 104 ฟาเรนไฮต์สดชื่น ได้รับวิตามินแดดแบบเต็มๆ ของดีๆ ทั้งนั้น คติประจำโรงเรียนผมคือความรู้คู่ความร้อนครับ
มนุษย์เด็กนักเรียนยังสามารถแบ่งได้หลายเผ่าพันธุ์ นั่น มนุษย์เด็กนักเรียนลูกเสือและยุวกาชาดที่เป็นสิ่งมีชีวิตเลือดร้อน เพราะผิวหนังห่อหุ้มไปด้วยเนื้อผ้าคอตตอนที่หนาเป็นพิเศษ จนสามารถผลิตแหล่งน้ำเองได้
ร้อนอะไรพี่ไม่เห็นจะร้อนเลย อุณหภูมิก็แค่ตัวเลขปะพี่ลองคิดดูนะว่ามันจะมีโอกาสสักกี่วันวะที่เราจะได้ใส่ชุดที่มันมีเครื่องประดับเยอะขนาดเนี้ยพี่ดูดิ เอ้ย อามหาย อันที่3แล้วมั้งเนี่ย ในเงิน30 บาท
แม้ชะตากรรมของเธอจะน่าเห็นใจ แต่ก็ไม่น่าสงสารเท่ามนุษย์คุณครู เพราะมนุษย์เหล่านี้เป็นมนุษย์ที่ถูกจำกัดถิ่นอาศัยให้อยู่แต่ในร่มเงาเท่านั้น
ดิฉันไม่เข้าใจ ทำไมนักเรียนสามารถโดนแดดได้ฝ่ายเดียว ทำไมครูบาอาจารย์ต้องอยู่ในร่ม เราไม่ควรปลูกฝังแนวคิดสิทธิพิเศษแบบนี้ให้นักเรียนนะคะ เราทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมในการโดนแดดเท่ากัน บางทีดิฉันก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายก็โดนอาจารย์ณรงค์กิจห้ามตลอด
คุณโจม คุณกำลังทำอะไรเนี่ย แดดมีไว้สำหรับเด็กเท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่อง
มนุษย์ประเภทสุดท้ายคือ
ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยตระหนักในเรื่องของการที่จะต้องอดออมเงิน
มนุษย์ผู้อำนวยการ ลักษณะเด่นประเภทหนึ่งของผู้อำนวยการคือ
ไม่ใช่ว่าคุณพ่อให้มาคุณแม่ให้มากินที่โรงเรียนเนี่ย
เป็นผู้ควบคุมเวลา ซึ่งส่วนใหญ่จะควบคุมเวลา
ให้มา
ให้นานขึ้น
100 ก็กินจนหมดแล้วภาวะโลกร้อนคิดดูที่ทุกวันเนี่ยลูกสาวชวนครูเนี่ยไปดูเรื่อง Little Mermaid ไอ้ลูกชิ้นเนี่ยนะมันก็ไม่สะอาดมีแต่สารบอแลกมันมีค่า PM 2.5 ซึ่งตอนนี้มันสูงมากผมรู้นะครับ ว่าจุดประสงค์หลักของโรงเรียนคือการเรียนหนังสือในห้องแต่ผมเห็นว่าเด็กรักการตากแดด ผมก็เลยมาตากแดดนานขึ้น คือนอกเหนือจากจะให้โอวาทแล้วเนี่ยเด็กคนไหนที่ทำความดีมาผมก็ต้องให้การสรรเสริญเชิดชูเกียรติ ที่หนึ่งคัดลายมือสัปดาห์วิชาการรางวัลนั่งพับเพียบโอลิมปิกรางวัล ไม่แอบดูเพื่อนขี้
ผมอ่ะชอบเห็นที่เพื่อนประสบความสำเร็จอ่ะ เห็นที่เยอะๆแบบเนี้ยอยากให้มันเป็นประธานาธิบดีของโลกไปเลยครับ
วันนี้ก็คงประมาณนี้นะ เดี๋ยวพวกเราก็เข้าเรียนกันได้ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะทุกคน
และเมื่อมนุษย์ผอ.ลงจากโพเดียม มักจะมีเสียงอังกอร์จากมนุษย์เด็กนักเรียนเสมอ
อยากฟังโอวาทอีก หนูโคตรชอบเลยโอวาทอะ
ทุกคนรักแดดหมดเลยครับ ดีอ่ะ ดีจัดเลยอ่ะ ผมชอบมากเลย
ผอ.วันพรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ
ไม่ได้ เด็กต้องการปะทะ เราจะละเลยไม่ได้ ขอเสียงเด็กไทยใจสู้แดดหน่อยเร็ว เสียงยังไม่ดัง ไม่ต้องไปเลี้ยง
เพราะเด็กไทยรักแดดจ้า มิสทีน พร้อมบวกทุกแสง
ต่อไปจะเป็นการนำเสนอการคิดเชิงวิพากษ์และการรู้เท่าทันสื่อ โดยพวกเรากลุ่มแม่น้ำปิงเลขที่ 13 17 และ 28 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ จะมีการใช้ตรรกะวิบัติ คือการสรุปโดยไม่ต้องพิสูจน์ค่ะ อย่างประโยคที่บอกว่าทุกโรงเรียนจะมีพื้นที่ที่ผู้ใหญ่เชื่อว่ามันคือสถานที่บ่มเพาะเยาวชน ซึ่งเป็นการเหมารวมว่าทุกโรงเรียนเนี่ยเป็นแบบเดียวกันค่ะ การใช้เหตุผลบกพร่องทางถ้อยคำค่ะ การใช้คำคลุมเครือประชด หรือเปลี่ยนความหมายเพื่อหลอกเหตุผลค่ะ อย่างคำว่าแดดบริสุทธิ์ วิตามินแดด ความรู้คู่ความร้อน ซึ่งเป็นการใช้คำในเชิงประชด แปลงความหมายเพื่อเสียดสีค่ะ คำว่าความรู้คู่ความร้อนก็มาจากคำว่า ความรู้คู่คุณธรรม แต่นำมาดัดแปลง เพื่อเสียดสีระบบโรงเรียนไทยจากคำพูดหรูๆ แต่ในชีวิตจริงกลับได้ความร้อนแถมมาค่ะ จากคลิปวิดีโอข้างต้นสื่อให้เห็นถึงการวิจารณ์ระบบการแต่งกายหรือพิธีการที่มากเกินไป และไม่สอดคล้องกับสภาพจริง เช่น อากาศร้อนแต่ก็ยังต้องใส่เครื่องแบบเต็มยศ จากประโยคที่กล่าวว่า
โอ้ยอามหายอันที่สามละมั้งเนี่ย แม่งโอ้ย30 บาท
สะท้อนให้เห็นความสิ้นเปลืองและความไร้สาระของระบบระเบียบที่ไม่มีความยืดหยุ่น มีการใช้ภาษาเชิงประชดประชัน เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านตั้งคำถามว่า การทำสิ่งนี้ยังเหมาะสมอยู่หรือไม่ และแสดงให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลของเครื่องแต่งกาย ให้เห็นถึงความขัดแย้งของคำพูดที่บอกว่าไม่ร้อน กับสภาพความเป็นจริงที่เหงื่อยังไหลไม่หยุด และแฝงอารมณ์ขบขันแบบเหน็บแนม เพื่อให้คนดูเนี่ยรู้สึกขำแต่ยังคิดตามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
ฉากนี้เป็นฉากที่อาจารย์เรียกร้องสิทธิ เปิดมาด้วยคำพูดว่าไม่เข้าใจ เพื่อให้ผู้ชมสงสัยและให้ความสนใจว่าทำไม และโต้แย้งความไม่เสมอภาค น้ำเสียงคัดค้าน พูดถึงความยุติธรรม รวมถึงถามย้ำว่าทำไมถึงสองประโยค เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม และใช้ประโยค เราควรมีสิทธิเท่าเทียมในการโดนแดดเท่ากัน เป็นมุกเสียดสีตลกร้าย ที่สามารถตีความได้สองแบบ คือทำไมครูถึงเป็นฝ่ายที่ได้อยู่ในร่ม และทำไมเด็กถึงต้องยืนตากแดดอยู่ฝ่ายเดียว ฉากที่ครูจุ๋มก้มหน้า เศร้า หลังจากโดนผอ.ดุ ก็แสดงถึงความอ่อนแอ แสดงให้เห็นว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำ กฎถูกตั้งให้กับเด็กเท่านั้น และยังเป็นอคติแบบการเลือกปฏิบัติให้สิทธิ์ไม่เท่าเทียม โดยบังคับว่านักเรียนต้องเป็นฝ่ายโดนแดดเพียงฝ่ายเดียวได้เท่านั้น ฉากนี้ก็ทำให้คนดูได้เห็นความแตกต่างทั้งจากแสงสีระหว่างเด็กที่ตากแดดและครูที่อยู่แต่ในร่ม โดยร่มอาจจะมีลักษณะโดยในคืออภิสิทธิ์และการป้องกันตัวเองจากผลกระทบที่เด็กต้องได้รับ ฉากต่อมาเปิดประโยคที่ว่ามนุษย์ประเภทสุดท้ายคือมนุษย์ผู้อำนวยการเป็นผู้ควบคุมเวลาทำให้คนดูตั้งคำถามว่าการควบคุมเวลาเนี่ยมีประโยชน์ต่อบทบาทนี้อย่างไร ชี้ให้เห็นการใช้อำนาจแบบไม่สมเหตุสมผล ประยุกต์กับภาพนาฬิกาแบบช้าๆ เด็กที่ตากแดดนานขึ้น เหมือนว่าการใช้อำนาจทำให้เด็กลำบาก มีจังหวะหยุดก่อนที่จะพูดคำว่านานขึ้น เพื่อที่จะประชดเหน็บแนมและชี้ให้เห็นว่าเป็นการยืดเวลาทำกิจกรรมบางอย่างนั่นเอง และฉากนี้เป็นภาพ interview ให้ดูน่าเชื่อถือและน้ำเสียงที่ดูสุภาพเหมือนว่ามีเหตุผลแต่ขัดกับสิ่งที่พูด และมีการใช้ตรรกะวิบัติแบบเชื่อมั่นในตนเองเกินจริง โดยอ้างเจตนาดียืนยันว่าตัวเองถูก อ้างความต้องการเด็กและเบนความสนใจจากกฎและความไม่เสมอภาค อคติแบบเลือกใส่ใจเฉพาะอย่าง และต่อด้วยการให้รางวัลหน้าเสาธงทำให้ผู้ชมรู้สึกภูมิใจ แต่ก็แสดงความขัดแย้ง ว่าเด็กต้องยืนตากแดดดูการรับรางวัล โดยสามารถตีความได้ว่าเสียดสีการให้รางวัลที่บางครั้งก็เกินกว่าเหตุ บวกกับการใช้ตรรกะวิบัติ ประชดที่ทำให้เกินจริง เสียดสีวัฒนธรรม การชอบให้รางวัลในเรื่องเล็กน้อย ฉากที่เด็กพูด ยิ้ม ย้อนแสงแดด ดูจริงใจ ผู้ชมรับรู้ถึงความขัดแย้ง ว่าเหมือนแม้ระบบจะไม่ยุติธรรม แต่เด็กก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ บวกกับคำพูดที่ดูโอเวอร์ แบบนี้เน้นความประทับใจ สะท้อนให้เห็นว่าส่งเสริมสิ่งที่ผอ.ทำ โดยไม่สนความไม่ยุติธรรมที่ตนเองได้รับ
ต่อมาเป็นฉากที่ใช้คำต้องแปลความหมาย ที่มีใจความสำคัญว่านักเรียนจะอังกอร์หลังผอ.พูดจบเสมอ เพื่อเรียกให้ผอ.ขึ้นไปให้โอวาทต่อ ความหมายของคำว่าอังกอร์ หมายความว่าการแสดงเพิ่มเติมที่ผู้แสดงทำขึ้นหลังจากจบการแสดงหลัก ตามคำเรียกร้องของผู้ชม ยังมีฉากที่ใช้คำซ้ำพูดด้วยน้ำเสียงประชดซึ่งคือฉากนี้ค่ะ
หนูโคตรชอบเลยโอวาทอะ
ทุกคนรักแดดหมดเลยครับ ดีอ่ะ ดีจัดเลยอ่ะ ผมชอบมากเลย
มีคำซ้ำคือคำว่าดีและชอบ เป็นการพูดเพื่อย้ำว่ากำลังประชดเหตุการณ์ดังกล่าว มีการใช้เสียงประกอบอย่างเช่นฉาก
ครับ ดีอ่ะ
ซึ่งเป็นเสียงที่ทำให้ชวนคิดว่าเป็นการพูดจริงหรือไม่ และยังมีการแสดงเจตนาจากเหตุการณ์ที่ผอ.พักดื่มน้ำหลังจากพูดให้โอวาทครั้งแรกเสร็จ รวมทั้งเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อตัวที่บางกว่าก่อนที่จะขึ้นไปในครั้งที่สอง ในขณะที่นักเรียนไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้น สะท้อนให้เห็นถึงการเลือกปฏิบัติ ในสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำได้แต่เด็กไม่สามารถทำได้ไม่เท่าเทียมค่ะ หลักการจัดวางภาพในฉากนี้ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในภาพนี้ คือตัวละครผอ.เนื่องจากมีการใช้รูปหน้า ชื่อ และคำพูดเพื่อต้องการให้เป็นจุดสนใจนั่นเองค่ะ มีการใช้ตรรกะวิบัติแบบการอ้างสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง จากประโยคที่ผอ.พูดว่าเสียงไม่ดังไม่ต้องไปเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย การใช้สีของคลิปวิดีโอ มีการใช้สีวรรณะร้อนเพื่อทำให้เหตุการณ์รู้สึกร้อน รวมทั้งมีการใช้สีฟ้าน้ำเงินเพื่อทำให้สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่ต้องการจะโฆษณา และในฉากต่อมาของคลิปวิดีโอ มีแฮชแท็กว่าเด็กไทยรักแดดจ้า ซึ่งสามารถตีความได้ 2 แบบ 1. การใช้คำว่าจ้า เพื่อแสดงความประชด เป็นสแลงของวัยรุ่น 2. คำว่าแดดจ้า ที่หมายความว่า แดดมีความสว่างจ้า พร้อมปิดท้ายด้วยภาพสินค้าดังนี้ ซึ่งเป็นภาพที่มีข้อเท็จจริง คือมี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกอยู่ในกันแดด สามารถพิสูจน์ได้ และมีข้อคิดเห็นคือพร้อมบวกทุกแสง ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพร้อมขนาดไหนนั่นเองค่ะ และความหมายของคำว่าบวก บวกในบริบทนี้เป็นสแลงหมายความว่าปะทะ สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ผอ.พูดว่าเด็กต้องการปะทะเราจะละเลยไม่ได้ นับว่าเป็นจุดเชื่อมกับสินค้าที่ต้องการโฆษณาค่ะ
โฆษณานี้เป็นสารที่ต้องอาศัยการตีความ เพราะใช้กลวิธีเล่าเรื่องเชิงเสียดสีสถานการณ์ในโรงเรียนไทย เช่นการยืนตากแดดหน้าเสาธง เพื่อสื่อถึงความไม่เท่าเทียมระหว่างครูกับนักเรียน และตั้งคำถามต่อวัฒนธรรมการใช้อำนาจในโรงเรียน โฆษณาใช้ประสบการณ์ร่วมของเด็กและวัยรุ่น เป็นเครื่องมือสร้างอารมณ์ร่วม ทำให้ผู้ชมรู้สึกเข้าถึงและสะท้อนความจริงในชีวิตประจำวัน พร้อมเชื่อมโยงเข้าสู่การนำเสนอสินค้ากันแดดในตอนท้ายอย่างแนบเนียน โดยมีเจตนาให้ผู้ชมหัวเราะก่อนคิด เพื่อฉุกให้เห็นความย้อนแย้ง ระหว่างอุดมการณ์ของผู้ใหญ่กับความทุกข์ของเด็ก